ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับช่องพี่บ่าว ห้าแปด นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวน้อง Super Novice กันเนาะ ตอนนี้ Super Novice เราก็ เก้าเก้า แล้วเนาะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวของสวมใส่ แล้วก็ status ให้ดูนะครับว่าเออตัวนี้เราที่เราเล่นมาเนี่ยเรามีของสวมใส่ยังไง status ยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเอ่อ Super Novice สายครินะครับ อันนี้ก็เป็นของสวมใส่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเซตเริ่มต้นเนี่ย เอ่อ จะเป็นอันนี้เนาะเพื่อนๆนะครับ เริ่มแรกเลยที่เล่นเนี่ยก็คือจะมีเสื้อโนวิดนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือผมใส่การ์ดปูป้า อ่า นี่นะครับ ก็คือบวกบวกเลือดเจ็ดร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรางบน้อยไง เพราะว่าถ้าเราใส่อย่างอย่างอินอะไรนะสคิวบัสเนี่ย อ่า เนี่ยหรือว่าการ์ดผัวเมียเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ใส่อยู่เนี่ย ตัวนี้การ์ดแพงเนาะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ย อันเนี้ย M กว่าๆเลยนะ แต่ว่าอย่างปูป้าเนี่ยมันแค่ สามสี่ร้อยเค เองนะตอนผมซื้อมานะครับ แล้วก็มัฟ ผมก็เป็นมัฟโนวิดนะครับ อันนี้ที่ผมใช้บวกห้าเพราะว่ากิจกรรมตีบวกเนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าใคร เอ่อ ใครไม่มีก็ใส่บวกศูนย์ก็ได้นะครับ ส่วนการ์ดเนี่ย ผมใช้เป็นบาโฟจูเนียนะครับ ก็คือบวก เอ จี ไอ สาม แล้วก็ Critical หนึ่ง อันนี้ก็ช่วยให้เราตีเร็วขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็รองเท้า รองเท้าก็เป็นรองเท้าซูเปอร์โนวิดนะครับ ก็คือบวก บวกเลือดหนึ่งร้อย แล้วก็ใส่การ์ด alarm เข้าไป ก็ ก็จะได้เลือดเพิ่มอีกสามร้อยนะครับ ก็การ์ดระหว่างการ์ด alarm กับรองเท้าเนี่ย เราก็ได้เลือดสี่ร้อยแล้ว แล้วก็ combo กับเสื้อปูป้าเราอีกนะครับ ก็จะได้เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วเพื่อนๆ ก็อันนี้เราก็เล่นได้สบายแล้วนะครับ ตีได้ชิวๆแล้ว แล้วก็ส่วนหมวกเนี่ย ปัจจุบันผมใส่หมวกกิจกรรมบวกหกนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใส่เป็นหวีนะครับ ก็บวก critical หก อ่า อันนี้ก็ช่วยให้เราตีติด critical เยอะขึ้นนะครับเนาะ ส่วนประดับเนี่ย อันนี้ผมใช้ตั้งแต่ต้นเลยนะเพื่อนๆ ก็เป็นคลิปโคโบนนะครับ สองข้างนะครับ ก็ critical สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก strength หนึ่งนะครับ ก็หลักๆของก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีหูเปโกะเข้ามานะครับ แล้วก็ปากเนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ย ผมมีเพราะว่า ผมซื้อตั้งแต่ราคามันยังน้อยอยู่นะครับเนาะ ปัจจุบันนี้มันมันแพงไปไปไกลแล้ว <laughs> คือถ้าไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน Shadow เพื่อนๆดูผมผมแทบไม่มีอะไรเลยนะครับนะ คอร์สก็เป็นหูธรรมดานะครับ อันนี้ ฟื้น เอช พี สิบ ทุกๆสิบวินะครับเนาะ ก็มีแค่นี้นะครับ ของประมาณนี้นะครับ ไม่มี Shadow Supno นะครับ เอ่อ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วเนาะเพื่อนๆ เออ ถ้าถาม อ่า ลืมขวานไปนะครับ อาวุธ นี่ อาวุธก็จะเป็นขวานออกบวกห้านะครับ หนึ่งงูดำ อ่า นะครับ แล้วก็ สาม เอส เอส นะครับ ก็คือตี ติด critical นั่นแหละเพื่อนๆ เออ เนาะ ก็ถ้าถ้าพูดถึงของสวมใส่ก่อนหน้านี้ก็ประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆ ก็ถามว่างบเท่าไหร่ อ่า ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เอาเป็นว่าผมไม่นับปาก Leveling แล้วกันนะครับ ไม่นับปาก Leveling ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เอ็ม เนาะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบ เอ็ม เล่นได้แล้วเนาะ ก็แพงสุดน่าจะเป็นขวานนะครับ ขวานเนี่ยผมซื้อมาตอน หก เอ็ม เนาะ แล้วก็คลิปโคโบนเนี่ย ก็ สองข้างก็ตีว่า สอง เอ็ม ก็เป็น แปด เอ็ม แล้ว แปด เอ็ม แล้วก็เสื้อกับมัฟเนี่ย อ่า เนี่ย เสื้อใส่การ์ดกับมัฟแล้วก็เท้าเนี่ย ก็ไม่เกิน สอง เอ็ม นะครับ ไม่ถึง สอง เอ็ม ก็ตีว่า สี่ ชิ้นเนี่ย มีเสื้อ มีมัฟ มีรองเท้า แล้วก็มีหวีเนี่ย ก็ตีว่า สอง เอ็ม ก็ สิบ เอ็ม แล้ว ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ สิบ เอ็ม ก็เล่นได้สบายแล้วนะครับ หูเนี่ยจริงๆ แทบแทบมีผลน้อยนะครับ เพราะว่านี่มันบวก เอ จี ไอ แค่หนึ่งเนาะ คือไม่ใส่ก็ได้นะครับเนาะ เออ ส่วน status นะครับ status ผม ผมจะเล่นเป็น เอ จี ไอ เก้าเก้า เนาะเพื่อนๆ Strength ห้าสิบ นะครับ เอ่อ Dex ห้าสิบ Luck สี่ห้า แล้วก็ Int สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งหน่วยก็ไปลงวิทย์เนาะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ status อันนี้จะเป็นสายคีเนาะ ก็ critical rate ก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ตีติดบ่อยเนาะเพื่อนๆ ส่วนการอัพ status เอ้ย การอัพ skill เนาะ skill ที่ผมเล่นเนี่ย ก็คือเริ่มแรกเลยนะครับ ก็คืออัพ double attack สิบ หลบหลีกสิบ นะครับ จากนั้นเนี่ยมาอัพ เอ บี อย่างละสิบเนาะเพื่อนๆ เออ แล้วก็อัพ อัพ heal เนี่ย ตอนแรกเราอัพ เอ บี เนี่ย เราต้องมี heal สามอยู่แล้ว อ่ะไม่เป็นไร พออัพ เอ บี เสร็จปุ๊บ ผมก็ไปอัพ heal ให้เป็นห้านะครับ เพื่อมันจะ heal ได้ดีขึ้น แล้วก็อัพ ฟื้น เอช พี นะครับ เลเวลห้า อันนี้เพื่อเพื่อมันจะช่วยฟื้น เอช พี เร็วขึ้น เพราะว่า Super Novice เรา เอช พี น้อยไง อัพไว้เพื่อมันมันฟื้น เอช พี แล้วเราจะได้เอามา เอ บี ตัวเองเนาะ จากนั้นเนี่ยก็มาอัพรถเข็นสิบ นะครับ อัพรถเข็นสิบเสร็จแล้วค่อยไปอัพ Improve เนาะเพื่อนๆ เออ เพราะว่าอันนี้มันจะบวกค่า Dex ให้เรา เอ จี ไอ กับ Dex นะครับ ก็เพิ่ม Attack Speed มาอีกหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็ผมก็ไปอัพ Steal สิบ Steal สิบ เสร็จเนี่ยก็จะเหลือห้า point อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วว่าอยากอัพอะไร อันนี้ผมก็อัพไปสอง point แล้วก็คือผมอัพ อ่า อัพไอ้นี่หนึ่ง อ่า ที่เป็นลูก ลูกไฟอย่างนี้เนาะ สีฟ้าเนาะเพื่อนๆ เออ แล้วก็อัพ teleport หนึ่งนะครับ อันนี้เหลือสอง point ผมไม่รู้จะลงอะไรก็ ก็ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ หลักๆของ status skill ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ถามว่าสาย critical ตีแรงไหม ก็คือ คือ Super Novice อ่ะมันไม่แรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เล่นสนุกขึ้นเนาะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองไปตีให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เออ ว่ามันจะสนุกไหมเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ไป อ่าครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ดันโซฮีแล้วเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองตีกันเนาะว่ามัน อ่า มันจะตีสนุกไหม ตีติดคลีเยอะไหมนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ อ่า อืม แย่งเราเฉยเลย เนี่ย ก็ถือว่าติดคลีดีนะครับ อาจจะไม่เยอะเหมือนแอด แต่ก็ตีสนุกนะเพื่อนๆ อ่ะ เนี่ย ก็ชิลๆสบายๆได้เลยนะครับ อ่ะ เสียง เสียงคลีก็เล้าใจนะเพื่อนๆดูดิ อ่ะ ก็ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ เออ เพื่อนๆสนใจก็ลองมาเล่นดูได้นะครับเนาะ สำหรับ Super Novice สายคริเนาะเพื่อนๆ หรือว่าถ้าใครจะ อยากเล่นเป็นสายเวทก็ได้นะครับ แต่ว่า สายเวท auto spell ก็อันนั้นก็จะค่อนข้าง ใช้งบเยอะเนาะ เพื่อนๆ เออ ถ้า ถ้าเล่นแบบผมเนี่ย อย่างที่ผมพูดเนี่ย ผมใส่ของเริ่มต้นตะกี้เนี่ย อันนั้นก็คือ สิบ เอ็ม เนี่ย เราสามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะ ตีชิวๆติดคริไปละ เออ ส่วน เรามีงบเหลือเราก็ค่อยขยับขยายนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่เซตเริ่มต้นให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะ เริ่มต้นก็ ประมาณนี้เนาะ อ่ะลองดู ก็ตีเบาลงมานิดนึงเนาะเพราะว่าผมใส่ temp strength เนาะเพื่อนๆ แต่จริงๆผมจะจริงๆผมจะใส่ temp AGI นะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มีใส่ก็เลยใส่ strength ไว้ก่อนนะครับเอา ความแรงขึ้นมานิดนึง อันนี้เราไม่มี temp strength ก็ไม่ขี้เหร่เนาะเพื่อนๆดูดิ ก็เล่นได้สบายนะครับ เนี่ย ติดคิบ่อยกว่าเดิมด้วยเนาะ อ่ะ <laughs> เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ครับผมขอเก็บของแป๊บนึง หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลอง หามาเล่นดูได้เนาะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับน้อง Super Novice ออกมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ยังไง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเพื่อนๆเออใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ